เชิญแม่หลอมนะ
ครับผม เดี๋ยวไปรถเข้ามาหน่อยไม่สวยบีบตัวเข้ามาก็เข้ามาตรงกลาง โอเคครับมองกล้องครับ
เปิดบริการให้กับทุกท่านแล้วนะคะ เรียนเชิญทุกท่านค่ะ มากกว่า ห้าสิบ บูธเมนูอาหารเครื่องดื่มพร้อมเสิร์ฟให้กับทุกท่านแล้วทุกท่าน
นี่ก็เป็น จ้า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 
ดีมาก แล้วก็บอกแล้วเราปฏิหาร
ใช่ไหมคะ เดินหาเหล้าวิสกี้ตรงไหนเจาะลงไปค็อกเทลอร่อยได้เลยใช่ไหมใช่ค่ะ ถ้าต้องการหวานมากก็เติมโซดานิดนึง ว่าคะชิมอันนี้อย่างเดียวไม่ได้นะคะ ต้องหันมาชิม
พิซซ่า พิซซ่าจากบูธเมื่อสักครู่
อันนี้ อันนี้พิซซ่าชมวงเป็น
จากบูธเมื่อสักครู่นี้ค่ะ
ค่ะ แล้วก็อันนี้เป็นค็อกเทล แล้วก็อันนี้ไชโล
อาจจะอร่อยกว่ารอบที่แล้วค่ะ
อันนี้
เดี๋ยวเดี๋ยวจัดเป็นไอ้เต้าหู้ลองนิดนึงเนาะ
เพราะว่าชิมตรงนี้สักนิดนึงไหมคะ
เดี๋ยวพิซซ่าเดี๋ยวจะเสิร์ฟไปร้อนๆจะอร่อยกว่า
อ้าวเดี๋ยวดูเดี๋ยวดูแลท่านเนาะ
ได้เลยค่ะ
แม่ลองชิมดู
ชายหาดทะเลที่สวยงาม ยาวเป็นร้อยกิโลเมตร เห็นกันว่าหาดแสงจันทร์ตรงนี้เหมาะที่สุด เลยเพื่อให้ท่านได้เห็นบรรยากาศภาคตะวันออกก็ชลบุรีระยองจันทบุรีตราด เราใช้จุดนี้ในการนำเสนอ วันนี้ท่านอาจจะมาพบบรรยากาศริมชายทะเล ท่ามกลาง ฤดูฝนเบื้องต้น แต่วันนี้ก็ผู้จัดงานอาจจะได้ใช้ไสยศาสตร์นิดหน่อย
จังหวัดระยองนะคะ จัดงานได้น่ารักอบอุ่นมากๆค่ะ ที่สำคัญด้านล่างมาพร้อมกับน้องหมาม้าหมุดด้วยนะคะ โห นี่คือภาพบรรยากาศที่อบอุ่นมากๆนะคะ ที่เราจะส่งมอบธงสัญลักษณ์สู่การจัดงานใน
ปรบมือดังๆให้ประธานสมาพันธ์เราครับผม แม่หลอมส่งมอบเรียบร้อยนะครับ และได้ส่
สู่ผ่านไปยังจังหวัดเชียงใหม่ เชียงใหม่โบกสวัสดิ์อย่างแข็งขัน
โอ้โห น่ารักมากนี่คือภาพการส่งมอบธงสัญลักษณ์นะคะกับโครงการส่งเสริมและประชาสัมพันธ์การท่องเที่ยวเพื่อรอง เรียนเชิญทุกท่านถ่ายภาพร่วมกันนะคะ นี่คือการผนึกกำลังค่ะ ส่งต่อจากจังหวัดระยองสู่จังหวัดเชียงใหม่ค่ะ แล้วการนี้
อย่างที่คุณน้องเรียนย้ำนะครับนี่คือบรรยากาศแห่งภาคความร่วมมือระหว่างภาคเอกชนและภาครัฐนะครับที่เราจะทำการส่งเสริมอุตสาห
กดไลค์แล้วกันค่ะเป็นสัญลักษณ์ของความพร้อมนะคะ
กรรมทั้งสองมือ
แล้วการนี้ขอเรียนเชิญท่านนายกอบจท่านท่านรองประสานพฤกษาชาตินะคะขึ้นได้บนเวทีเพื่อถ่ายภาพร่วมกันสามเฮ้
และพี่น้องชาวสมาพันธ์ครับบรรยากาศแบบนี้ครับ